สวัสดีครับ ท่านผู้มีเกียรติและกัลยาณมิตรทุกท่าน กลับมาพบกันอีกครั้งในช่องของเราครับ ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาหลักในวันนี้ ผมขอเวลาสั้นๆ เพื่อบอกว่า ในอีก 15-20 นาทีข้างหน้านี้ ท่านจะได้รับความเข้าใจอย่างลึกซึ้งถึงปรากฏการณ์ดาวเสาร์ย้ายครั้งสำคัญ ที่จะส่งผลต่อชีวิตของเราทุกคนไปอีกนานนับปี ท่านจะไม่ได้แค่รู้ว่าดวงชะตาของท่านจะเป็นอย่างไร แต่จะได้รับเครื่องมือที่เป็นทั้งวิธีแก้เคล็ด และหลักธรรมนำใจเพื่อเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสที่ยิ่งใหญ่ครับ เอาละครับ เรามาเริ่มต้นกันเลย วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาทำความเข้าใจปรากฏการณ์ทางโหราศาสตร์ ที่สำคัญอย่างยิ่ง นั่นคือการที่ดาวเสาร์เทพเจ้าแห่งการพิพากษาจะโคจรย้ายถอยหลัง หรือที่เรียกว่าพักรองสา เข้าสู่ราศีกุมอย่างเต็มตัวในวันที่ 23 สิงหาคม พุทธศักราช 2568 หลายท่านเมื่อได้ยินชื่อดาวเสาร์อาจจะรู้สึกกังวลใจ เพราะในตำราโหราศาสตร์มักกล่าวถึงท่านในฐานะดาวแห่งบาปเคราะห์ ที่นำมาซึ่งความทุกข์ ความพลัดพราก ความรับผิดชอบอันหนักอึ้ง และบททดสอบที่แสนสาหัส แต่ในความเป็นจริงแล้ว ดาวเสาร์ไม่ได้มีเพียงด้านที่น่ากลัวครับ ขอให้ทุกท่านลองจินตนาการตามนะครับ ว่าดาวเสาร์นั้นเปรียบเสมือนครูใหญ่ หรือผู้พิพากษาแห่งจักรวาล ท่านเป็นครูที่เข้มงวด กวดขัน และไม่เคยปล่อยผ่านข้อผิดพลาด แต่เป้าหมายของท่านไม่ใช่การลงโทษเพื่อความสะใจ แต่คือการเคี่ยวกรำให้เรากลายเป็นคนที่แข็งแกร่งขึ้น ให้เรารู้จักคุณค่าของความอดทน ความซื่อสัตย์ ความมั่นคง และการเติบโตที่แท้จริงจากภายใน เหมือนเหล็กที่จะเป็นเหล็กกล้าได้ ก็ต้องผ่านการเผาไฟและทุบตีซ้ำแล้วซ้ำเล่า ดาวเสาร์ก็ทำหน้าที่นั้นกับดวงชะตาของเราครับ และการย้ายครั้งนี้มีความซับซ้อนและน่าสนใจอย่างยิ่ง เพราะดาวเสาร์ไม่ได้มาเพียงลำพัง แต่ท่านจะเข้ามาสถิตในราศีกุม ซึ่งเป็นเรือนของท่านเอง รวมกับพระราหู เงามืดแห่งจักรวาล และยังส่งกำลังเล็งไปยังพระอาทิตย์ในราศีสิงห์อีกด้วย นี่คือปรากฏการณ์สามประสานที่จะสร้างแรงสั่นสะเทือนครั้งใหญ่ เสาร์พักในราศีกุม หมายถึงการหวนกลับมาของเรื่องเก่าๆ ปัญหาเดิมๆ ที่เราเคยปล่อยผ่านหรือแก้ไขไม่จบสิ้น กรรมเก่าจะถูกนำกลับมาพิจารณาใหม่ หนี้สินเก่าจะถูกทวงถาม ทั้งหนี้เงินและหนี้กรรม เมื่อรวมกับราหู บรรยากาศจะเต็มไปด้วยความลุ่มหลงมัวเมา การทดสอบด้านศีลธรรม จริยธรรม ความโลภ ความอยากได้อยากมีจะถูกกระตุ้นขึ้นมา เป็นบทพิสูจน์ว่าเราจะเลือกเดินทางสว่างหรือทางมืด และเมื่อเล็งกับพระอาทิตย์ ซึ่งเป็นตัวแทนของเกียรติยศ ศักดิ์ศรี และตัวตนของเรา ก็เปรียบเสมือนการถูกสปอตไลท์ส่องมาที่เราโดยตรง เราจะถูกท้าทายความเชื่อมั่น ถูกกดดันจากผู้ใหญ่หรือผู้มีอำนาจ และต้องพิสูจน์คุณค่าของตัวเองให้เป็นที่ประจักษ์ครับ ดังนั้นช่วงเวลานี้จึงเป็นช่วงเวลาแห่งการชำระล้าง และจัดระเบียบชีวิตครั้งใหญ่ ใครที่ทำดีมาตลอดก็จะได้รับรางวัลเป็นความมั่นคง ใครที่ทำผิดพลาดก็ต้องกลับไปแก้ไขให้ถูกต้องเสีย เอาล่ะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เรามาดูกันว่าผลกระทบต่อทั้ง 12 ราศีจะเป็นอย่างไร และเราจะตั้งรับเสริมบุญกันได้อย่างไรบ้างครับ ราศีเมษ หรือผู้มีลัคนาสถิตราศีเมษ ชาวเมษผู้เป็นนักสู้โดยกำเนิด การมาของดาวเสาร์ครั้งนี้เปรียบเสมือนการเข้าค่ายฝึกหน่วยรบพิเศษครับ การงาน ท่านจะได้รับมอบหมายงานที่ใหญ่ขึ้น หนักขึ้น และต้องรับผิดชอบทุกอย่างด้วยตัวเองแทบทั้งสิ้น อาจรู้สึกเหมือนทำงานคนเดียว ไม่มีใครช่วย แต่จงรู้ไว้ว่านี่คือบททดสอบความเป็นผู้นำของท่านโดยตรง จงอดทนและสู้ต่อไป แล้วท่านจะได้รับการยอมรับ การเงิน มีเกณฑ์ต้องใช้จ่ายเงินก้อนใหญ่เพื่อครอบครัว บุพการี หรือต้องไปสะสางหนี้สินเก่าที่เคยสร้างไว้ การบริหารจัดการเงินจึงสำคัญยิ่งครับ อย่าสร้างหนี้ใหม่โดยไม่จำเป็น ความรัก คนโสดมีโอกาสเจอคนที่ดูเป็นผู้ใหญ่ จริงจัง อาจไม่โรแมนติกหวานแหวว แต่เป็นคนที่พร้อมจะสร้างอนาคตด้วย ส่วนคนมีคู่ต้องระวังการทะเลาะเบาะแว้ง เรื่องภาระหน้าที่และความรับผิดชอบในครอบครัว สุขภาพ ความเครียดจากการทำงานจะส่งผลตรงต่อร่างกาย โดยเฉพาะอาการปวดหลัง ปวดกระดูก ปวดข้อต่างๆ วิธีเสริมบุญเฉพาะคือ เน้นการทำบุญที่เกี่ยวกับการปลดปล่อย เช่น การปล่อยนกปล่อยปลา หรือการบริจาคโลงศพ เพื่อแก้เคล็ดเรื่องหนี้กรรมและหนี้สินให้คลี่คลาย และลดทอนความหนักของชีวิตลง ราศีพฤษภ หรือผู้มีลัคนาสถิตราศีพฤษภ สำหรับชาวพฤษภ ดาวเสาร์ครั้งนี้คือการเปิดประตูสู่โลกแห่งความรู้และโอกาสใหม่ๆครับ การงาน ท่านจะได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆที่ไม่เคยทำมาก่อน บางท่านอาจตัดสินใจเรียนต่อในระดับที่สูงขึ้น หรือได้ยกย้ายไปทำงานในแผนกใหม่ที่ท้าทายกว่าเดิม แม้จะเหนื่อย แต่ความรู้นี้จะกลายเป็นรากฐานที่มั่นคงในอนาคต การเงิน รายได้ยังคงมีความมั่นคงดี แต่อาจมีรายจ่ายหนักไปกับการลงทุนเพื่ออนาคต เช่น การจ่ายค่าเล่าเรียน การซื้อคอร์สพัฒนาตนเอง หรือการลงทุนในธุรกิจที่ต้องอาศัยความรู้เฉพาะทาง ความรัก เสน่ห์ของท่านจะมาจากสติปัญญาและความสามารถ คนโสดมีเกณฑ์พบรักในแวดวงการศึกษาหรือจากการทำงานร่วมกัน เป็นความสัมพันธ์ที่เริ่มต้นจากความเป็นเพื่อนและค่อยๆพัฒนา สุขภาพ ระวังโรคที่เกี่ยวกับภูมิแพ้และปัญหาเรื้อรังเกี่ยวกับกระดูกและข้อ วิธีเสริมบุญเฉพาะคือ ทำบุญที่เกี่ยวกับแสงสว่างทางปัญญา เช่น บริจาคหนังสือธรรมะ หนังสือเรียน สนับสนุนทุนการศึกษา ถวายแว่นตาสายตา หรือร่วมสร้างสะพานเพื่อให้คนข้ามผ่านความลำบาก ราศีเมถุน หรือผู้มีลัคนาสถิตราศีเมถุน ชาวเมถุนต้องเตรียมตัวรับมือกับการรื้อและจัดระเบียบครั้งใหญ่ครับ การงานภาระความรับผิดชอบจะถาโถมเข้ามาจากทุกทิศทาง งานเก่าที่เคยทำค้างไว้ หรือปัญหาที่เคยซุกไว้ใต้พรม จะกลับมาให้ท่านต้องแก้ไขอย่างเร่งด่วน สิ่งสำคัญคือการจัดลำดับความสำคัญ และสะสางไปทีละอย่าง การเงินต้องระมัดระวังเรื่องหนี้สินเป็นพิเศษ อาจมีเหตุให้ต้องไปกู้ยืม หรือมีคนมาทวงหนี้เก่า ควรตรวจสอบบัญชีรายรับรายจ่ายของตัวเองให้ดีครับ ความรัก เป็นช่วงเวลาแห่งการทบทวนความสัมพันธ์ คนรักเก่าอาจจะกลับมาในชีวิตหรือมีเหตุการณ์ที่ทำให้ท่านกับคนรักปัจจุบัน ต้องหันมาคุยกันอย่างจริงจังถึงปัญหาที่คาราคาซัง สุขภาพ ระวังโรคที่เกี่ยวกับระบบย่อยอาหาร ลำไส้ และอาการกรดไหลย้อน ซึ่งมักเกิดจากความเครียด วิธีเสริมบุญเฉพาะคือทำบุญด้วยการถวายเทียนน้ำมันงาเพื่อเพิ่มแสงสว่างในชีวิต บริจาคข้าวสารอาหารแห้งแก่ผู้ยากไร้ และหากมีกำลังทรัพย์ การทำบุญลงศพก็จะช่วยผ่อนหนักให้เป็นเบาได้ครับ
ราศีกรกฎ หรือผู้มีลัคนาสถิตราศีกรกฎ ชาวกรกฎจะได้เจอบททดสอบที่เกี่ยวกับคนอื่น ไม่ว่าจะเป็นคู่ครอง หุ้นส่วน หรือคู่แข่งครับ การงาน ท่านจะได้พบเจอกับหุ้นส่วนทางธุรกิจ หรือคู่ค้าที่เข้ามาทดสอบความอดทนของท่านอย่างมาก อาจมีความขัดแย้ง ไม่เข้าใจกัน แต่ถ้าผ่านไปได้ก็จะกลายเป็นพันธมิตรที่แข็งแกร่ง ในทางกลับกัน อาจเจอคู่แข่งที่น่ากลัว ต้องใช้ทั้งสติและปัญญาในการรับมือ การงาน รายได้ของท่านจะผูกติดอยู่กับคู่ครอง หรือหุ้นส่วนค่อนข้างมาก หากความสัมพันธ์ดี การงานก็ดีตามไปด้วย ความรัก เป็นช่วงที่ความสัมพันธ์จะถูกทดสอบอย่างหนักหน่วงที่สุด บางคู่อาจต้องประคับประคองกันอย่างมากเพื่อผ่านพ้นไป คนโสดมีเกณฑ์จะเจอคนที่มีอายุต่างกันมาก หรือเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายเข้ามาในชีวิต สุขภาพ ระวังปัญหาที่เกี่ยวกับระบบของเหลวในร่างกาย เช่น ระบบเลือด ความดันโลหิต และระบบน้ำเหลือง วิธีเสริมบุญเฉพาะ เน้นการทำบุญเป็นคู่ เช่น ถวายเทียนคู่ แจกันคู่ หมอนคู่ หรือบริจาคสิ่งของให้คนเป็นคู่ เพื่อเสริมดวงด้านความรักและหุ้นส่วนให้ราบรื่น ราศีสิงห์ หรือผู้มีลัคนาสถิตราศีสิงห์สำหรับชาวสิงห์ซึ่งเป็นเจ้าแห่งราศี นี่คือช่วงเวลาที่ศักดิ์ศรีของท่านจะถูกท้าทายโดยตรง การงาน ท่านจะรู้สึกถูกกดดันจากผู้หลักผู้ใหญ่ เจ้านาย หรือผู้มีอำนาจเหนือกว่าอย่างเห็นได้ชัด ทุกฝีก้าวของท่านจะถูกจับตามอง เป็นช่วงที่ต้องก้มหน้าก้มตาทำงานเพื่อพิสูจน์ความสามารถให้เป็นที่ประจักษ์ อย่าใช้อารมณ์ แต่จงใช้ผลงานเข้าสู้ การเงิน มีรายจ่ายสูงเพื่อการเข้าสังคม หรือเพื่อรักษาภาพลักษณ์และหน้าตาของตนเอง ต้องระวังการใช้จ่ายเกินตัว ความรัก อีโก้และทิฏฐิจะเป็นตัวทำลายความสัมพันธ์ได้ง่ายที่สุด ต้องเรียนรู้ที่จะลดความเป็นตัวเองลง และรับฟังอีกฝ่ายให้มากขึ้น คนโสดอาจได้พบเจอกับคนที่มีตำแหน่งใหญ่โต หรือมีอำนาจ สุขภาพ ระวังโรคที่เกี่ยวกับหัวใจ ความดัน และความเครียดที่ส่งผลต่อระบบกระดูกสันหลัง วิธีเสริมบุญเฉพาะ ทำบุญที่เกี่ยวกับการให้ชีวิต เช่น การบริจาคโลหิต หรือบริจาคเครื่องมือแพทย์ให้โรงพยาบาล และการสวดมนต์บูชาพระอาทิตย์ ซึ่งเป็นดาวประจำตัวของท่านจะช่วยเสริมพลังใจได้ดี ราศีกัน หรือผู้มีลัคนาสถิตราศีกัน ชาวกัน นักจัดการและนักวิเคราะห์ จะเจอบททดสอบในเรื่องของปัญหาจุกจิก และอุปสรรคที่คาดไม่ถึง การงานจะงานหนักและมีปัญหาเข้ามาให้แก้ไขไม่หยุดหย่อน โดยเฉพาะปัญหาที่เกี่ยวกับลูกน้อง บริวาร หรือรายละเอียดเล็กๆน้อยๆ ที่ท่านมองข้ามไป นี่คือช่วงเวลาที่ต้องกลับมาใส่ใจในทุกขั้นตอน การงาน มีเกณฑ์ต้องใช้จ่ายงานไปกับการดูแลสุขภาพของตนเองและคนในปกครอง รวมถึงการซ่อมแซมสิ่งของต่างๆ ความรัก ภาระจากงานทำให้ท่านไม่มีเวลาให้คนรัก หรือนำความเครียดจากงานกลับมาที่บ้าน ต้องแบ่งเวลาให้ดี มิฉะนั้นความสัมพันธ์จะห่างเหิน สุขภาพ ความเครียดสะสมจะแสดงออกมาในรูปแบบของโรคภูมิแพ้ ไมเกรน และโรคในระบบทางเดินอาหาร วิธีเสริมบุญเฉพาะ ทำบุญเกี่ยวกับโรงพยาบาล เช่น บริจาคยาและเวชภัณฑ์ หรือทำบุญปล่อยสัตว์ที่กำลังจะถูกฆ่า หรือสัตว์ป่วย เพื่อเป็นการแก้เคล็ดเรื่องสุขภาพและอุปสรรคต่างๆ ราศีตุล หรือผู้มีลัคนาสถิตราศีตุล ชาวตุล บททดสอบของดาวเสาร์ครั้งนี้จะมุ่งเน้นไปที่เรื่องของครอบครัวและรากฐานของชีวิตครับ การงานอาจมีภาระความรับผิดชอบเกี่ยวกับคนในบ้านเพิ่มขึ้น เช่น ต้องดูแลพ่อแม่ที่เจ็บป่วย หรือต้องกลับไปสะสางงานเก่าของตระกูล บางท่านอาจจะต้องทำงานจากที่บ้านมากขึ้น การงาน รายจ่ายส่วนใหญ่จะหมดไปกับเรื่องภายในครอบครัว การซ่อมแซมบ้าน หรือการซื้ออสังหาริมทรัพย์ ความรัก ความสัมพันธ์กับคนรักอาจห่างเหินไปบ้าง เพราะต่างฝ่ายต่างมีภาระหน้าที่ทางครอบครัวของตนเองที่ต้องดูแล ต้องอาศัยความเข้าใจเป็นอย่างสูง สุขภาพ ระวังปัญหาที่เกี่ยวกับกระดูก โดยเฉพาะช่วงขาและหัวเข่า
วิธีเสริมบุญเฉพาะ ทำบุญที่เกี่ยวกับการสร้างรากฐานให้มั่นคง เช่น ร่วมบุญสร้างโบสถ์ วิหาร ศาลาประเยียน ถวายกระเบื้องมุงหลังคา หรือซื้อที่ดินถวายวัด เพื่อเสริมความมั่นคงให้ชีวิตและครอบครัว ราศีพิจิก หรือผู้มีลัคนาสถิตราศีพิจิก ชาวพิจิกจะได้เจอบททดสอบในเรื่องของการสื่อสาร การเดินทาง และสังคมรอบข้างครับ การงานจะเหน็ดเหนื่อยอย่างมากในการเดินทาง การเจรจาต่อรอง และงานที่เกี่ยวกับเอกสารสัญญาต่างๆ ต้องรอบคอบให้มาก เพราะมีโอกาสผิดพลาดได้ง่าย คำพูดของท่านในช่วงนี้จะมีน้ำหนักมาก ต้องคิดก่อนพูดเสมอ การงาน รายได้ยังคงเข้ามาเรื่อยๆจากความสามารถในการสื่อสารและการเดินทาง แต่ก็เป็นงานที่ได้มาเพราะความเหนื่อยยาก ความรัก ปัญหาหลักจะมาจากการสื่อสารที่ผิดพลาด หรือการไม่พูดกันตรงๆ อาจทำให้เกิดความเข้าใจผิดได้ง่าย สุขภาพ ระวังโรคที่เกี่ยวกับระบบประสาท กล่องเสียง ลำคอ และอาการปวดเมื่อยบริเวณบ่า ไหล่ แขน วิธีเสริมบุญเฉพาะ ทำบุญที่เกี่ยวกับการให้ความรู้และเปิดทางสว่าง เช่น บริจาคหนังสือเรียน อุปกรณ์การศึกษา หรือร่วมเป็นเจ้าภาพพิมพ์หนังสือธรรมะแจกเป็นธรรมทาน
ราศีธนูหรือผู้มีลัคนาสถิตราศีธนู ถึงคราวที่ชาวธนูจะต้องกลับมาใส่ใจเรื่องการเงินและการสร้างคุณค่าให้ตัวเองอย่างจริงจังครับ การงานแม้จะเหนื่อยและต้องลงแรงมากกว่าเดิมแต่ก็เป็นจังหวะที่ดีในการสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างผลงานให้เป็นที่ประจักษ์ซึ่งจะนำไปสู่ความมั่นคงทางการเงินในระยะยาว การเงินเป็นช่วงเวลาแห่งการจัดระเบียบทางการเงินอย่างแท้จริงท่านจะมีโอกาสสร้างความมั่นคงทางการเงินได้แต่ต้องผ่านการทำงานหนักและรู้จักอดออมอย่างมีวินัย ความรักคนโสดมีโอกาสเจอคนที่ขยันทำงานมีความเป็นผู้ใหญ่และพร้อมที่จะสร้างฐานะไปด้วยกันส่วนคนมีคู่อาจไม่ค่อยมีเวลาหวานให้กันนักเพราะมุ่งมั่นกับการทำงาน สุขภาพระวังอาการปวดหลังเรื้อรังและปัญหาเกี่ยวกับกระดูกและฟัน วิธีเสริมบุญเฉพาะทำบุญที่เกี่ยวกับการค้ำจุนและสร้างความมั่นคงเช่นร่วมสร้างเสาวัดสร้างสะพานหรือบริจาคเงินเข้ากองทุนของวัดเพื่อให้ศาสนาคงอยู่สืบไป อานิสงส์จะช่วยให้ฐานะของท่านมั่นคง ราศีมังกรหรือผู้มีลัคนาสถิตราศีมังกร ดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาวประจำตัวของท่านได้โคจรมาทับลัคนานี่คือบททดสอบที่หนักที่สุดแต่ก็ให้ผลตอบแทนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเช่นกันครับ
การงานท่านจะถูกท้าทายจากทุกทิศทุกทาง รู้สึกเหมือนแบกโลกไว้ทั้งใบ ต้องอดทนอย่างมหาศาล และต้องวางแผนชีวิตใหม่ทั้งหมด แต่หากท่านผ่านช่วงเวลานี้ไปได้ ท่านจะกลายเป็นคนใหม่ที่แข็งแกร่งและประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ การเงินมีความผันผวนสูงมาก ต้องรอบคอบในการใช้จ่ายทุกบาททุกสตางค์ อย่าเพิ่งลงทุนอะไรที่มีความเสี่ยงสูง ความรักเป็นช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญ บางคู่ที่ไม่ใช่อาจต้องเลิกรากันไป เพื่อเปิดทางให้คนใหม่ที่ดีกว่าเข้ามา บางคู่ที่ใช่ก็จะผ่านบททดสอบนี้และรักกันมั่นคงยิ่งขึ้น สุขภาพ โรคเก่าๆ หรือโรคประจำตัวที่เคยเป็น มีโอกาสจะกลับมากำเริบอีกครั้ง ต้องดูแลตัวเองเป็นพิเศษ วิธีเสริมบุญเฉพาะ ทำบุญกับผู้ที่ด้อยโอกาสกว่า เช่น ผู้พิการ คนชรา หรือผู้ป่วยเรื้อรังตามโรงพยาบาล การให้ทานกับผู้ที่ลำบากกว่า จะช่วยผ่อนเคราะห์กรรมของท่านให้เบาบางลงได้ ราศีกุม หรือผู้มีลัคนาสถิตราศีกุม สำหรับชาวกุม ดาวเสาร์โคจรเข้าเรือนวินาศ ซึ่งหมายถึงเรื่องราวเบื้องหลัง เรื่องที่ปกปิด และกรรมเก่าที่มองไม่เห็น การงานอาจมีศัตรูลับที่คอยขัดขวางอยู่เบื้องหลัง หรือมีเรื่องที่ทำผิดพลาดในอดีตกลับมาส่งผลเสีย ต้องทำงานแบบปิดทองหลังพระไปก่อน อย่าเพิ่งโดดเด่นมากนัก การเงินมีรายจ่ายแบบลับๆ หรือรายจ่ายที่คาดไม่ถึงเข้ามาเสมอ การเก็บเงินในช่วงนี้จะทำได้ยาก ความรักอาจมีความลับต่อกัน หรือมีระยะห่างที่ต้องแยกกันอยู่ชั่วคราว เพื่อกลับไปทบทวนตัวเอง เป็นช่วงเวลาที่ต้องใช้ความไว้วางใจต่อกันให้มากขึ้น สุขภาพ ระวังโรคที่หาสาเหตุได้ยาก หรือโรคที่เกี่ยวกับความเครียดและการนอนไม่หลับ วิธีเสริมบุญเฉพาะ เน้นการปฏิบัติกรรมฐาน สวดมนต์ภาวนาในที่สงบ เพื่อเพิ่มพลังใจให้เข้มแข็ง และทำบุญเกี่ยวกับแสงสว่าง เช่น เติมน้ำมันตะเกียง ถวายหลอดไฟให้วัด ราศีมีน หรือผู้มีลัคนาสถิตราศีมีน ชาวมีนจะได้รับผลกระทบในเรื่องของโชคลาภและความสำเร็จ ซึ่งดาวเสาร์จะเข้ามาทดสอบความอดทนของท่านในเรื่องนี้ การงาน โปรเจกต์ที่เคยคาดหวังไว้อาจจะล่าช้าออกไป หรือมีอุปสรรคเข้ามาขัดขวางจนทำให้ท้อใจได้ง่ายๆ สิ่งที่เคยทำค้างไว้ในอดีตจะกลับมาให้ท่านต้องลงมือทำใหม่ให้สำเร็จ การเงิน โชคลาภจากการเสี่ยงโชคอาจจะไม่มีในช่วงนี้ รายได้หลักจะมาจากน้ำพักน้ำแรงล้วนๆ ต้องจัดการหนี้สินหรือภาระการเงินของคนในครอบครัว ความรักอาจรู้สึกห่างเหินกับคนรักชั่วคราว เพราะต่างคนต่างมีภาระของตนเอง แต่ก็เป็นโอกาสดีที่จะได้เรียนรู้และเติบโตไปพร้อมกัน สุขภาพระวังปัญหาเกี่ยวกับระบบน้ำเหลือง ภูมิแพ้ และอาการบวมน้ำบริเวณเท้า วิธีเสริมบุญเฉพาะทำบุญเกี่ยวกับน้ำ เช่น บริจาคน้ำดื่มให้โรงทาน สร้างแทงน้ำให้วัด หรือปล่อยปลาลงสู่แม่น้ำสายใหญ่ เพื่อให้ชีวิตราบรื่นคล่องตัวไร้อุปสรรค เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับทั้ง 12 ราศี ไม่ว่าจะดีหรือร้าย ขอให้ท่านจำไว้เสมอว่าคำพยากรณ์เป็นเพียงแผนที่ แต่ผู้ที่ขับเคลื่อนชีวิตคือตัวเราเองครับ ดาวเสาร์ไม่ได้มาทำให้เราล้มเหลว แต่ท่านมาเพื่อทำให้เราเติบโต เหมือนช่างปั้นที่ต้องทุบดิน นวดดินเพื่อไล่ฟองอากาศออกให้หมดก่อน ก่อนจะปั้นเป็นภาชนะที่สวยงามและแข็งแรงได้ ชีวิตของเราก็เช่นกันครับ ช่วงเวลานี้คือช่วงเวลาที่เราจะถูกทุบ ถูกนวด เพื่อให้เรากลายเป็นภาชนะที่สมบูรณ์พร้อมสำหรับอนาคต องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสไว้เป็นบทพระคาถาสำคัญว่า อัตตาหิ อัตโนนาโถ ซึ่งแปลว่า ตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตน ในช่วงที่ดาวเสาร์มีอิทธิพลสูงเช่นนี้ เราอาจรู้สึกว่าที่พึ่งภายนอกนั้นหาได้ยากยิ่ง เพื่อนอาจห่างหาย ผู้ใหญ่อาจไม่ช่วยเหลือ นั่นไม่ใช่เพราะโชคร้ายครับ แต่เป็นเพราะจักรวาลกำลังสอนให้เรากลับมามองหาพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ซึ่งอยู่ในตัวเราเอง นั่นคือพลังแห่งสติและปัญญา เมื่อมีสติเราจะรู้เท่าทันอารมณ์ ไม่หลงไปกับความโลภของราหู ไม่ตีโพยตีพายไปกับแรงกดดันของเสา เมื่อมีปัญญาเราจะมองเห็นทางออกของปัญหา และเปลี่ยนอุปสรรคให้เป็นบทเรียนอันล้ำค่าได้ ถึงตรงนี้ท่านใดที่ฟังแล้วเข้าใจ และพร้อมจะใช้สติเป็นที่พึ่งของตนเอง เพื่อผ่านบททดสอบนี้ไปได้อย่างสง่างาม พิมพ์คำว่าสาธุเข้ามาในช่องคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้เป็นกันและกันได้นะครับ ดังนั้นในวันที่ 23 สิงหาคม 2565 และตลอดช่วงเวลาที่ดาวเสาร์สถิตอยู่ในราศีกุมนี้ ขอให้ทุกท่านอย่าได้ประมาทในการใช้ชีวิต หมั่นสร้างบุญกุศลตามที่ได้แนะนำไป หรือตามกำลังศรัทธาของท่าน และที่สำคัญที่สุดคือการตั้งใจใช้โอกาสนี้เป็นจุดเริ่มต้นในการจัดระเบียบชีวิตใหม่ชำระล้างสิ่งที่ไม่ดีออกไป และสร้างรากฐานที่มั่นคงให้แก่ตนเอง แล้วเราจะผ่านช่วงเวลาแห่งการทดสอบนี้ไปได้ด้วยศรัทธา ด้วยปัญญา และด้วยความเข้มแข็งที่มาจากภายในของเราเองครับ หากท่านชื่นชอบการพยากรณ์ที่ผสมผสานกับหลักธรรมะที่นำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้จริงเช่นนี้ กรุณาอย่าลืมกดติดตามหรือ Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องของเราเอาไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่ว่าในคลิปต่อไปที่เราจะมาเจาะลึกเรื่องอื่นๆ ท่านจะได้ไม่พลาดสาระดีๆเช่นนี้อีก สำหรับวันนี้ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายโปรดดลบันดาลให้ทุกท่านมีสติที่มั่นคง มีปัญญาที่สว่างไสวและมีกำลังใจที่เข้มแข็งในการดำเนินชีวิต แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีครับ